สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การทำงานหนักคือสัญลักษณ์ของคนขยัน แต่กลับเป็นการทำร้ายสุขภาพทางอ้อม เพราะเมื่อเจ็บป่วยแล้ว เงินที่เราหามาได้จากการทำงานหนัก ก็จะถูกส่งต่อไปให้การรักษาเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ อย่างเช่นแขกรับเชิญของอโรคาวาไรตี้ในวันนี้ เธอเคยเผชิญกับอาการปวดเอว จนถึงขั้นไม่สามารถข่มตาหลับได้ แต่วันนี้เธอผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้แล้ว รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกับคุณฟ้าอรุณรุ่งกันเลยค่ะ
สวัสดีเจ้า
เจ้า
ไม่ทราบว่าพี่สากรนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจอะไรเอ่ย
อ๋อ ซักอบรีดเจ้า
ซักอบรีด
เจ้า
นี่ก็คือที่มาที่ไปของปัญหาทางด้านสุขภาพด้วยหรือเปล่าคะ
เจ้า มันเกี่ยว
มีอาการอะไรเอ่ย
เกี่ยวกับรีดผ้าเนาะ มีอาการปวดหลังอะเจ้า
ปวด
ปวดหลังอะเจ้า
ปวดมากแค่ไหนคะ
ปวดจนโอ้กลางคืนก็นอนไม่ได้อะเจ้า
ค่ะ แล้วเวลาเรารีดผ้านี่นั่งรีดหรือว่ายืนรีดอะคะ
นั่งเจ้านั่ง
นั่งนั่งรีด
เจ้า นั่งผ่องยืนผ่องนะเจ้า
เมื่อยเมื่อยนั่งนั่งเมื่อยก็ยืน
เออมันก็เมื่อยเนาะ จ้ะ
อะยืนเมื่อยก็นั่ง
เจ้าเจ้าเจ้า
ค่ะ คือวันหนึ่งเนี่ยต้องรีดทั้งหมดประมาณกี่ตัวคะ
โอ้ห้าสิบตัวขึ้นนะเจ้า ห้าสิบตัวขึ้น
รีดคนเดียว
เจ้า
แล้วแบบมันต้องกดน้ำหนักด้วย
เจ้า
โอ้นี่ก็ปวดพอปวดแล้วเวลาปวดหลังเราปวดเยอะๆเราทำยังไงคะ นอนก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้
ตอนแรกก็ไปหาหมอ ไปหาหมอนะเจ้า ไปหาหมอเขาพี่เขาป่วยก็บ่หายเนาะก็พอดีก็รีดผ้าไปเต้ยกับฟังวิทยุเออ
ค่ะ
พอดีได้ยินเสียงน้ำเฮ็ดเปิดประกาศเนาะโฆษณาว่าเอ๊ะน่าลองดูเนาะ
เจ้า
เออ อูกับแฟนตกลงกันว่าเฮาลองเอามากินดูบ่อาจจะดี แฟนก็เออแล้วแต่เออ
ค่ะ
ก็ซื้อน้ำเฮ็ดเนี่ยมาดื่มกินเนาะ
เจ้า
อืมขวดแรกก็รู้สึกเลยเจ้า
รู้สึกอะไรคะ
รู้สึกว่ามันแต่ก่อนนะมันจะมีแผ่นหลังติดข้างหลังเนี่ย เออเหมือนมือมีอะไรอย่างมาติดหลังเขานี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ มันเหมือนแบบโอ้โหเป็นผังผืดเนาะ
อืมอืมอืมเอ๊ะมันจะเกี่ยวกันก้อยเนาะพอกินน้ำเฮ็ดไปขวดหนึ่งอะ
ค่ะ ค่ะ
พอดีก็ขับถ่ายลง โอ้โหปีจะจะมีพุงหน่อยเนาะลงพุงอย่างเงี้ยอืมพอขับถ่ายลง
ค่ะ
ปรากฏว่าสามวันติดกันเนี่ยนะลง ไอ้ตีเนี่ย มันลดหายไปเลย น้ำหนักลดไปสองกิโล
น้ำหนักลดไปอีกสองกิโล
อืม น้ำหนักลดสองกิโลพุงหายยุบไปเลย
พุงหายด้วย
ว่าเอ๊ะแต่แต่ที่ขับถ่ายออกมานั่นนะ
ค่ะ เจ้า
มันจะเป็นเหมือนเหมือนไขมันนะเจ้า เออแปลกก็
เป็นเมือกเมือก
เป็นหน้าเมือก เหมือนหน้ามูก
ค่ะ
ไขมันอย่างเงี้ยโอ้มันลงมาเลยนะ
เจ้า อ่า เจ้า
อู้ว่าเอ๊ะตกใจว่าเอ๊ะมันเกิดอย่างขึ้น มันจะเกี่ยวกับน้ำเฮ็ดก็นี่ แล้วพอดีแฟนก็ว่าเออ มันอาจจะเกี่ยวมันจะไปคับไขมันในลำไส้เราออกก็ได้เนาะของเสียหมายถึงอะเออ
เจ้า อ่า ขับของเสียออกค่ะ
เออปีก็ว่า เออ มันก็ดีร้อยเนาะก็เออ พอกินไปหมดขวดเสร็จแล้วก็ แผ่นหลังนะมันหายไปพร้อมกับที่เราที่เฮาทายลงไปอะ เออ ทายที่มันเป็นเร็วๆนะ แต่กำนันก็รู้สึกว่าเออเบาเนี่ยเบาตัวขึ้นมา
เจ้า
เจ้าก็เออ เข้าท่าดีน้ำเฮ็ดนี่
ค่ะ
เจ้าก็โทรมาสั่งมากินแหมเจ้าเดี๋ยวนี้ตอนนี้กินขวดที่สองฮะ
ตอนนี้กินขวดที่สอง
เจ้า
จากที่ขวดแรกแล้วเห็นขนาดนี้เลยเหรอคะ
มีอาการเลยอะ มันรู้สึกมันบำรุงร่างกายเขาเนาะ เดี๋ยวนี้ไปตากผ้ายังวิ่งไปได้แล้วเนาะ แต่ก่อนเนี่ยโอ้โอ้โอ้อย่างเงี้ย เออยอมรับว่ามันดีแต้ๆนะเจ้า
ค่ะ เดี๋ยวนี้ยะการยะงานได้สบายเนาะ
เจ้า วิ่งเลยก็ได้ค่ะไปเก็บผ้าตากผ้าแฟนว่าโอ้มันกระชับกระเฉงขึ้นแล้วนี่นี่ว่าเออก็บอกว่าเออ ก็ตามใจก็ซื้อมากินเรื่อยๆแฟนก็บอกเงี้ยอืม
โอ้ยคราวนี้ก็เลยมีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับสุขภาพ
เจ้าเจ้าชอบ
ชอบเลย
ปีชอบรีดผ้าที่สุดเลย เป็นคนที่ว่าชอบมาก ๆเลย
แต่เมื่อก่อน
จะฮื้อเลิกนี่เลิกมาได้ ถึงจะโรยจะได้กระจ่าง ปีก็เลิกมาได้ เพราะเป็นอาชีพของปีอืม
แต่ตอนนี้ อ่า ตอนนี้ไม่ต้องเลิกแล้วเนอะเพราะว่า
เจ้าเพราะว่า
ตอนนี้หายแล้วนะคะ
หาย
สุขภาพร่างกายดีขึ้นนะคะวันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งมีน้ำเห็ดมาฮื้อให้ด้วยเนอะ
เจ้า เจ้า
นะคะ กับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะ
โอ
ของขวัญจากธรรมชาตินะคะนำมามอบให้พี่สาครด้วยเนอะ
้ เจ้า เจ้าขอบคุณเจ้า
ค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เจ้า
สวยวันสวยคืนแบบนี้เนอะ
อ๋อเจ้าขอบคุณค่ะ
อ้อขอบคุณค่ะ
ไม่มีอะไรที่จะทำให้สุขภาพของคุณสมดุลได้ ถ้าคุณไม่เริ่มสร้าง และวันนี้คุณก็ไม่ต้องรีรออะไรอีกแล้วค่ะ เพราะสิ่งดีๆ เพื่อสุขภาพพร้อมดูแลคุณ กับต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus สมดุลของสุขภาพค่ะ สนใจโทรสั่งซื้อได้ที่ 084 670 6111 และ 084 670 6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ